สวัสดีจ้า พ้อแม่ยอดอีกแล้วจ้า แม่ยอดกินเท่าที่มี กินยามใดแซ่บยามนั้นจ้า มื้อนี้แม่ยอดพายำตีนไก่จ้า ปูโตบ่ใหญ่ดอก แต่แม่ใหญ่อัน ดองน้ำปลาไว้ ปูกะตอยจ้ะ เอาแม่ใหญ่สิราดน้ำจิ้มไปเลยเด้อจ้ะ อันนี้ซื้อมาจากต้นสนจ้ะ ใส่ไปเลย เผ็ดๆ นี่จ้ะ นี่ราดน้ำจิ้มไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวคนก่อนเด้อ คนก่อน คนก่อน ตีนไก่เด้อจ้ะ ซื้อมาจ้ะ แม่บ่ได้เฮ็ดเอง ยำจ้ะ ซื้อมาจ้ะ อันนี้ เห็นบ่จ้ะ ปูแช่น้ำปลาจ้ะ ใส่น้ำจิ้มไปจ้ะ เดี๋ยวแม่ใหญ่สิกินปูแช่น้ำปลาก่อนเนาะ อันดับแรกเนาะ มาเด้อจ้ะ ลูกๆหลานๆ กินนำแม่ใหญ่เด้อ เสียบจากไข่มัน ตรงหน้าดีกว่า ผักแกล้มก็มีหลายอย่างจ้ะ ผักกาดหอม กระถิน คะน้าจ้ะ ไอ้ผักกวางตุ้งจีนบ่ เออ คือซื้อมันออกแล้ว กระถินพร้อมเด้อจ้ะ มีหลายอย่างอยู่ กินเนาะ ปูก่อน นางตูแม่เลยนางเนื้อหลายอยู่จ้ะ ชอบเจ็บปากแล้วกินได้แล้ว น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแม่ใหญ่บ่ได้เฮ็ดเองเด้อ น้ำจิ้มมันซื้อมาจ้ะ ยังไม่มีเวลาได้ตำน้ำจิ้ม แซ่บแซ่บ หูแห้งกว่าสิลงคอจะได้เนาะ ลงหูจะได้ กาดหอม ไก่ ปากก็เซาเจ็บแน่ล่ะ แต่ว่ายังหยำบ่ถนัดปานใด แต่อยู่ โอ้ มาละ มากินนกเด้อ มานะยายกี้มากินด้วยกัน ผู้จัดการแม่บ้าน แล้ว โอ้ ไม่ตัวใหญ่แต่นางเนื้อเยอะอยู่ กินไม่ตีน้อย มานะ ลูกหลานสุขุมสุขกินได้ไม่ใหญ่เด้อ กินได้แล้วมื้อนี้ หลังจากเย็บปากมาหลายมื้อ มื้อนี้บรรเลงเลยจ้ะ ตามสไตล์แม่ใหญ่ยอด ครับผม ไปต้นสนก็เลยซื้อมา บ่ได้ยังบ่ได้เองดอก ค่อยมีเวลา แซ่บอยู่ กินได้อยู่ พริกหยวก จิ้มลงไปจ้ะ นางกระตัวใหญ่อยู่เด้อลูก ใหญ่ดอกเอง มันแซ่บอยู่ กินแม่ว่าจะทิ่มปากเจ้าของซะเด้เนาะ เล่นปานนี่เด้แม่ใหญ่ก็ได้ แซ่บก็ได้อยู่จ้าลูก บ่ได้กินเผ็ดตั้งหลายมื้อ โตน้อยอยู่แต่เนื้อมันหลาย ปูกระตอยจ้ะ เอามาดองมึงดู คือจั่งเฮาดองกุ้งนี่แหละ คือกัน น้ำมันเดียวกัน ต้มน้ำปลา ใส่น้ำตาล ใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ห้องฟรีซเด้ มันจั่งสิบ่เค็ม เอาซีมึงแล้วได้รสชาติในปากเขา ดองเลย มะเขือจ้ะ กระถิน เอาต้นเก็บมันคืออ่อนอยู่ อันคือแก่ตามคนบ่ แก่ตามผู้เก็บบ่ มันใหญ่บรรเลงนี่แล้ว แซ่บไปตีหน่อยมาเลยมาเลย แซ่บว่ะ มาเด้อมาเด้อ อย่านั่งเบิ่งซื่อๆได้ มากินกันแม่ใหญ่ ใหญ่เติบไปได้วันบ่แม่นนางกันหน่อยอยู่ หน่อยไปบางตัว นะตัวนี้ใหญ่ แซ่บจ้ะ มึกกระต่อย แม่นปูกระต่อย <laughs> มึกกระต่อยเสยเลยไม่ใหญ่ก็ได้ เอาไปลองดองเบิ่งคือจังอันเฮาดองกัน กุ้งนั่นแหละ แซ่บคือกัน ต้มน้ำซะก่อนต้มใส่น้ำตาลน้ำปลา ไม่ลืมคะน้า คะน้าจ้ะ น่ะ ยำผิดด้าน ยำผิดด้านไม่เจ็บ เขายำขายเขาเปรี้ยวน้ำเนาะ บ่คือเขาเฮ็ดมันเดียว เบิด สักพัก มีกินเบิดถาดหนึ่ง หาทิชชู่บ่พอ เบิดเลยลูกอะ เกี่ยวเส้น แล้วมันละ มะเขือ น้ำ เอาละเนาะลูก แม่ใหญ่ก็อิ่มแล้ว เอาแค่พอหอมปากหอมคอเบิดถาดหนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ใหญ่เด้อลูกเด้อ ฝากเนื้อฝากตัวลูกหลานนี่ล่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า